อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เต้ย จรินทร์พร ทั้งชี้และพูดย้ำ นี่คือแฟนวงเล็บไฮโซ และแฟนสาวมีคลิป นักแสดงสาวไซส์มินิขวัญใจหนุ่มๆอย่างเต้ย จรินทร์พรหลังจากเธออยู่ในสถานะโสดแบบเต็มตัวนั้น ก็เกิดกระแสดังไปคบกับไฮโซหนุ่มไฮโซคิดคณชัยเบญจรงค์กุลนั่นเองที่มีภาพไปเดินเที่ยวมาด้วยกันจนเพื่อนสนิทเธอมิ้นท์ชลิดาออกมาชี้แจงข่าวยืนยันว่าเขาเป็นแค่เพื่อนกันจนสาวเต้ยถูกจับตามองเรื่องความรักมากขึ้นล่าสุดไอจีของหน่อยบุษกรได้ออกมาโพสต์คลิปขณะที่จะไปล่องแก่งกันโดยสาวเต้ยนั่งใกล้น้องคุณเลยเล่นมุกขำๆว่าคุณและแฟนสาวท่ามกลางทุกคนว่าไฮโซคุณจนสาวเต้ยชี้และย้ำอีกทีว่าไฮโซคุณงานนี้ทำเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในการเล่นมุกของสาวเต้ยที่เข้ากับสถานการณ์ที่เจอจำนวนมากไปชมคลิปกัน
ไปไหนครับ
ล่องแพยังไม่รู้ตัวเลย
นี่คุณและแฟนสาว
เปิดตัวไฮโซ ไฮโซคุณ ใช่ไฮโซ
ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก entertain ที่นี่ .com ด้วยค่ะ